พ่ายหัวใจรักร้ายตอนที่ 16 บังคับหัวใจ มาตินก้าวลงจากรถยนต์ที่เขาเพิ่งขับมาจอดในลานจอดรถยนต์ของบริษัท มองร่างบางอิ่มในชุดเดรสสั้นแค่เข่าสีเทาแขนกุดเป็นผ้าเรียบๆมีกระเป๋าสะพายสีเดียวกัน ดวงหน้าหวานๆนั้นแต่งไว้อย่างบางเบาทว่าดวงตานั้นกลับเต็มไปด้วยความคิดที่แม้แต่เขาเองก็ไม่อยากจะค้นหาเขารู้ว่าเธอเกลียดเขาจะแย่อยู่แล้วชายหนุ่มคิดหากแต่เขาไม่สนใจเรื่องนี้ชายหนุ่มรู้ดีว่าเขาต้องการอะไรแน่นอนเขาแน่ใจว่าเขาจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการแน่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ชายหนุ่มเลื่อนสายตากลับมาที่มือถือของตัวเองเมื่อได้ยินเสียงเพลงดังขึ้นเบาๆเขากดรับมันอย่างรำคาญ ว่าไงฮะแม็กซ์ ปลายสายส่งเสียงไม่ชอบใจนักกับคำทักทายจากหลานชายของเขาแม็กเบนสันคอนสตินแซนคุณตาวัยเกือบ60ของเขานั่นเอง หลานจะกลับเมื่อไหร่ล่ะมาตินตาอยากให้หลานกลับมาทันงานเลี้ยงที่ฟลอริดา เดือนหน้านี้ซูซานอยากให้หลานกลับมาทันก่อนวันเกิดของเธอนะมาติน กลับไม่ทันหรอกค่ะแม็กซ์คุณก็รู้ว่าผมพักร้อนผมอุตส่าห์บอกล่วงหน้าตั้ง2 เดือน ผมทำตามเงื่อนไขคุณทุกอย่างแล้วนะฮะ พ่อของหลานกำลังมีผู้หญิงคนใหม่ไม่แน่ว่าเขาอยากจะแต่งงานอีกครั้งหลานจะยอมหรือมาตินน้ำเสียงของแม็กเบนสันนั้นทำให้ชายหนุ่มอดถอนหายใจไม่ได้เขาเอ่ยตอบกลับไปเสียงขุ่นว่า นั่นผมต้องไม่ยอมแน่แม็กซ์แต่งานเลี้ยงผมอยากให้คุณสั่งให้พ่อจัดการเรื่องนี้แทน อีกอย่างบอกเขาด้วยว่าผมจะต้องได้ในสิ่งที่ผมต้องการ ทุกอย่างด้วยฮะ ชายหนุ่มกดปิดการสนทนาในทันทีที่พูดจบประโยคปลายตามองคนที่อยู่กับความเงียบตลอดเช้าวันนี้แวบหนึ่งด้วยแววตาที่ตนเองไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร ผมจะสั่งเมนูไทย มาทานที่ห้องทำงานนั่นระหว่างที่รอคุณทำงานนะริดา ทำไมนายไม่ไปทำอะไรอย่างอื่นล่ะทำแบบนี้ฉันอึดอัดนะขืนนายต้องมานั่งคุมฉันเหมือนนักโทษแบบนั้นฉันจะทำงานได้ยังไง คำตอบนี้ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกดีเลยสักนิดแต่ก็นั่นล่ะเขารู้ว่าควรจะจัดการกับเธออย่างไร ถ้าคุณเรื่องมากนักนะริดาผมจะให้คุณเลิกทำงานที่นี่ซะ สนใจไปอยู่อเมริกาไหม เขายื่นหน้าไปถามเสียงอ่อนเนยพร้อมในตาที่เปล่งประกายพอใจที่เห็นหญิงสาวสะบัดหน้าใส่กลับคืนมานั่น ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นชีวิตฉันอยู่ที่นี่ แล้วแบบนั้นเราจะตกลงกันได้ยังไงล่ะริดาผมมีเวลาแค่2 เดือนเองนะ หญิงสาวถลึงตาใส่เขาจนได้ทำให้ชายหนุ่มกระตุกยิ้มขำจงใจเอื้อมมือไปดึงข้อมือเล็กนั้นมาใกล้เห็นในตาตื่นๆคู่นั้นชัดเจนกว่าเดิมเขาพบว่าเขายิ่งพอใจมากขึ้นเลื่อนสายตามองริมฝีปากอิ่มๆด้วยสายตาโปรยปลายอย่างไม่รู้ตัว อย่าทำแบบนี้นะให้ตายเหอะฉันมีภาพพจน์ที่ต้องรักษานะคนในบริษัทมีเป็น 20-30 นายจะทำท่าทางแบบนี้ไม่ได้นะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะริดาที่จริงผมทำมากกว่านี้ก็ยังได้เลย นายจะทำให้ฉันต้องฆ่าตัวตายหนีความอับอายหรือไงฮะ ชายหนุ่มถอนหายใจออกมาเบาๆนี่คุณขู่ผมงั้นเหรอริดา ฉันไม่ได้ขู่นายเข้าใจไหมหลายวันมานี้นายทำให้ฉันคิดเรื่องฆ่าตัวตายวันละหลายครั้งแล้วนะฉันอึดอัดและอับอายนายไม่เข้าใจหรือไง หญิงสาวเอ็ดออกมาเบาๆแต่นี่ไม่ได้ทำให้เขาหยุดได้เลยมาตินรวบไหล่มนนั้นมากระชับก้มหน้าสบตากับในตาตื่นๆคู่นี้เต็มตา ขืนทำแบบนี้แล้วก็ คุณจะทำให้คุณป้าหัวใจสลายผมไม่มีทางยอมแน่ริดาทำใจซะยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นผมมีเวลาน้อยสำหรับที่นี่อีก2 เดือนผมต้องไปช่วยงานของแม็กที่ฟลอริดา ผมจะพาคุณไปด้วยไม่ว่าต้องใช้วิธีสกปรกแค่ไหนก็ตามที เขาเห็นในตาคู่นี้เบิกกว้างกว่าเดิมอดใจไม่ได้ที่จะกระชับแก้มนิ่มจรดริมฝีปากลงบนปากอิ่มๆที่เชิดใส่เขาบดจูบจนพอใจเก็บกวาดความหวานรันจวนใจเต็มที่ทำให้ร่างบางนั้นสะท้านไปด้วยอารมณ์บางอย่างอดจะยิ้มขำไม่ได้เลื่อนสายตามองดวงหน้าที่แดงเรื่อนอย่างพึงพอใจ ผมให้คุณขัดใจผมไม่ได้หรอกนะริดาลืมเรื่องนี้ซะเถอะ เขาส่งเสียงอ่อนก่อนจะรั้งตัวเธอให้เดินตามมาถึงบริเวณหน้าลิฟต์โดยสารจำใจละมือจากร่างบางไม่เห็นใครอีกหลายคนกำลังเดินผ่านมาจ้องมองมาที่เขาด้วยความสนใจ หญิงสาวเงียบกริบจนมาถึงห้องทำงานใหญ่แห่งนี้มาตินทักทายกับเลขาสาวที่ยิ้มให้เขาอย่างคุ้นเคยอดจะพอใจกับการต้อนรับไม่ได้เขาเลื่อนตัวลงนั่งหลังจากสั่งเมนูมื้อเช้ากับเลขาของสริดา เสร็จแล้วก็ปล่อยให้หญิงสาวได้นั่งทำงานตัวเองนั้นก็ก้มหน้ากับ iPad ของตนเองอ่านข่าวต่างๆไปเรื่อยเปื่อยเพื่อฆ่าเวลา รอจนกว่าปาริชาจะมาพร้อมกับเมนูมื้อเช้าเขาถึงได้หันมาที่สริดาอีกครั้ง ริดามาทานข้าวกันเถอะผมหิวแล้ว หิวก็กินเถอะฉันไม่หิว ตอบทั้งยังก้มหน้ากับจอคอมพิวเตอร์เขาผุดลุกอย่างรำคาญ ริดาผมรู้ว่าคุณก็หิวมาเถอะอย่าให้ผมต้องบังคับเลยนะ หญิงสาวตวัดสายตาใส่เขาอย่างไม่พอใจ นายบังคับฉันทุกเรื่องเลยนะ ผมไม่ได้อยากทำแบบนี้นะริดาแต่ทำไงได้คุณดื้อมาก อีกครั้งที่หญิงสาวเม้มปากแน่นจนเขาต้องยื่นหน้ามาใกล้ร่างบางในชุดสาวออฟฟิศนั้นจำใจลุกมาจนได้เขาเลยได้กลับมานั่งตักข้าวกินช้าๆชายหนุ่มเลื่อนสายตามองดวงหน้าที่บึ้งตึงด้วยความพอใจมาตินคิดว่าเขาคงเป็นคนโรคจิตที่ชอบเห็นหน้าหวานๆนั่นเปลี่ยนสีได้ระเรื่อเวลาที่เขามองดูตาคู่นี้สักแค่แป๊บเดียวสีหน้าของหญิงสาวจะเปลี่ยนสีโดยอัตโนมัติสริดาไม่ค่อยกล้ามองตาเขาได้นานเท่าไหร่เหมือนเธอกลัวอะไรบางอย่างอยู่ในใจเขาคิด คุณวิธานมาค่ะบอสเสียงเลขาสาวรายงานเบาๆที่หน้าประตูหล่อนยิ้มจืดชืดให้เมื่อมองภาพในห้องนี้ได้แค่แวบหนึ่งก่อนผละไปไม่นานนักมาตินก็เห็นชายหนุ่มแปลกหน้าคนหนึ่งผลักประตูเข้ามาด้วยท่าทีเคยชินพร้อมรอยยิ้มที่เลือนหายไปใน2 วินาทีเมื่อสบตากับเขาซึ่งชายหนุ่มนั้นแค่ นี่ผมมาผิดเวลาหรือเปล่าครับคุณริดา ไม่ค่ะพอดีว่าฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาจากที่บ้าน มาตินค่ะน้องชายฉันมาตินนี่คุณวิธานหุ้นส่วนที่นี่ หญิงสาวหันมาแนะนำเสียงราบเรียบเธอรวบช้อนโดยปริยายผุดลุกยิ้มให้กับคนที่มาใหม่ ที่ทำให้เขานึกหงุดหงิดเมื่อมองจานข้าวของเธอที่เหมือนเพิ่งถูกตักเข้าปากไปไม่กี่คำเอง ผมจะมาใหม่อีกทีเชิญคุณทานข้าวก่อนเถอะนะครับ ไม่ค่ะไม่เป็นไรฉันอิ่มพอดี ริดาคุณไม่อิ่มหรอกนะนั่นตักใส่ปากได้ไม่กี่คำเอง ผมคิดว่าหุ้นส่วนคุณคงรอได้ไหวใช่ไหมครับคุณวิธาน เขาหันไปยิ้มกับคนแปลกหน้าเล็กน้อย นั่นทำให้คนแปลกหน้าถึงกับอึ้ง งั้นเดี๋ยวผมขอไปคุยกับแผนกบัญชีสักพักเอาไว้ผมมาใหม่นะครับคุณริดาทานต่อให้อร่อยดีกว่านะครับ ไม่รอคำตอบนายวิธานเดินลิ่วออกจากห้องนี้อย่างรวดเร็วเหมือนตอนเข้ามาสริดาหันมาชักสีหน้าใส่เขาอีกครั้ง คุณต้องมีแรงทำงานนะริดาทานแค่นั้นจะเอาพลังงานมาจากไหนกัน ชายหนุ่มพูดพลางยิ้มเมื่อเห็นเธอทรุดลงนั่งกับที่เดิม ทำไมไร้มารยาทแบบนี้ฮะ ผมทำได้มากกว่านี้อีกริดาหุ้นส่วนคนสำคัญของคุณคนนี้ดูแล้วคงไม่ได้อยากเป็นแค่หุ้นส่วนธรรมดาละมั้ง สีหน้าของเขาเย็นชาเมื่อเอ่ยออกมาแบบนั้นดวงตาคู่คมมองดวงหน้าหวานๆแวบหนึ่งก่อนจะก้มหน้ากับเมนูจานโปรดด้วยท่าทีไม่ใส่ใจนัก เขาอยากได้ตำแหน่งประธานบริหาร ไม่แน่ว่าฉันจะยกให้เขาทำ ทำไม ฉันเบื่อการที่ต้องระวังตัวนะสิรำคาญที่ต้องคอยระวังว่าเขาจะหาวิธีไหนมารวมหุ้นให้ตัวเองมีหุ้นใหญ่ในบริษัทของฉันไม่แน่ว่าฉันจะขายที่นี่ทิ้งก็ได้ นั่นสิผมเห็นด้วยนะริดาถ้าคุณสนใจแค่เรื่องเงินผมมีวิธีสอนการหาเงินให้คุณแบบง่ายๆไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องบริหารให้เมื่อย มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกฉันสร้างที่นี่ตั้งแต่เรียนปี2ใช้เวลาตั้งหลายปีกว่ามันจะเติบโตมาขนาดนี้ นายคงไม่เข้าใจฉันรักที่นี่ฉันผูกพันกับงานการที่จะทิ้งมันไปทำอย่างอื่นฉันไม่คิดว่าฉันจะทำได้ง่ายๆ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้ เสียงของเธอราบเรียบเมื่อเอ่ยถึงเรื่องงานอย่างขอไปที เว้นก็แต่ฉันจะแต่งงานกับพี่เอเจเขาคงหาอะไรให้ฉันทำแก้เบื่อได้บ้างอาจเปิดโรงเรียนสอนพิเศษกวาดวิชาหรือไม่ก็ ฝ่ามือใหญ่กระแทกกับโต๊ะจนหญิงสาวสะดุ้งเงยหน้ามองเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตา คิดว่าผมใจดีขนาดนั้นเลยนึกไงริดาถึงกล้าพล่ามถึงไอ้หมอนั่นฮะ นายไม่กล้าแน่ถ้าแม่รู้เรื่องนี้แล้วก็แม่คงไม่ปลื้มแน่ๆงั้นเหรอจะลองก็ได้ผมจะโทรหาป้าเดี๋ยวนี้ล่ะ ชายหนุ่มยกผ้าแตะมุมปากตนเองในตาลุกวาวหยิบสมาร์ทโฟนตัวเองออกมากดพลางมองตาเธออย่างท้าทาย ใช้เวลาไม่นานนักเขาก็ยิ้มมุมปากในตาเป็นประกายป้าเหรอฮะ คะผมมาตินผมมีเรื่องอยากบอกป้าเกี่ยวกับริดาคือว่าผมกับริดาเขาอาจจะยิ้มขำไม่ได้เมื่อหญิงสาวแย่งมือถือของเขาไปกดปิดการสนทนาอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มนั้นไหวไหล่ไปมา นายมันโรคจิต ทำไมการที่ผมบอกความจริงมันโรคจิตตรงไหนถามหน่อยเถอะคิดจริงๆหรือว่าผมจะปล่อยให้คุณแต่งงานกับมันไม่งั้นผมจะมาที่นี่ทำไมผมมีงานให้ทำตั้งเยอะแยะที่โน่น2 เดือนให้เวลาคุณจัดการเรื่องบริษัทนี้ให้เสร็จจากนั้นเราจะไปอยู่อเมริกาด้วยกัน ท้ายประโยคเขาราบเรียบทว่าเฉียบขาดจนได้เห็นดวงหน้านั้นซีดเผือด ไม่ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นนายจะบ้าหรือไงฉันเป็นพี่สาวนายนะอย่าลืมสิ ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่อยากแต่งงานผมก็ไม่ขัดใจแต่คุณขัดใจผมไม่ได้แน่ริดาอย่าคิดว่าพ่อจะห้ามผมได้เรื่องนี้ผมมาไกลเกินไปแล้วที่รัก หญิงสาวมองเขาด้วยสายตาอันตื่นตระหนกจนเขาต้องคลี่รอยยิ้มออกมาด้วยความพอใจสีหน้าแบบนั้นของเธอทำให้เขานึกอยากรวบร่างนั้นมาจูบหนักๆหรี่สายตาคู่คมลงเกือบครึ่งเมื่อหวนไปคิดถึงเหตุการณ์เมื่อวานนี้เรือนร่างที่เกลือบเปลือยเปล่าไปด้วยฝีมือของเขามันช่าง เรียกให้เลือดในกายของชายหนุ่มเดือดพล่านได้ไม่ยากนัก แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับหญิงสาวคนอื่นๆที่เขาผ่านมาทำให้เขาแทบหมดความกระหายในคนอื่นๆจนหมดสิ้นเว้นก็แต่พี่สาวคนนี้เขาต้องได้เธอแน่เร็วๆนี้ด้วยชายหนุ่มคิดพลางก้มหน้ากับอาหารของเขาจัดการมันจนเกลี้ยงจานในเวลาต่อมาก่อนจะยกน้ำดื่ม แตะผ้าเข้ากับมุมปากอีกครั้งหลังรวบช้อนอิ่มในที่สุด ส่งยิ้มให้กับคนที่จ้องอยู่ด้วยแววตาเปิดเผย แต่เธอคงไม่ยินดีนักดูจากดวงหน้าที่เต็มไปด้วยความหวั่นไหวความหวาดกลัวและคนอยู่ในนั้น ฉันจะฟ้องอาจจะเด็ด นายจะต้องได้รับการรักษาสภาพจิตใจโดยด่วน นายต้องพบจิตแพทย์ หญิงสาวเอ่ยออกมาในที่สุด โปรดติดตามพ่ายหัวใจรักร้ายใน EP ถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดสติกเกอร์ กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนถัดไปค่ะ